สบายดีพี่น้องไปหาเห็ด เห็ดก่อแดงสิได้คือเขาไปอยู่บ่
สบายดีพี่น้องสิไปหาเห็ดอีกบาดนี้หาเห็ดก่อได้พี่น้อง บ่ได้หาเห็ดเพาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเขามาฮอดป่าเลย
สบายดีอีกครั้งสิได้บ่ไปรอรุ่น
<laughs>
เอ้ไปรอรุ่นเด้อพี่น้อง
ไป
แต่เมื่อนะเขาได้เฮ็ดย่างจุดคนกระตาเนาะไอ้อา
โอ้
เฮ็ดย่างอะนะ
เออ
มามองละ4 ดอก 5 ดอก
อืม
เฮ็ดก่อก็ยังอ้อเลยค่ะเฮ็ดย่าง
เขาดอนอันเฮ็ดก่อ
ยังไงไปเบิ่ง
โอ้ย
เฮ็ดหยังมึง มันดูค่ะพี่น้องเอ้ยเมียเฒ่าแก่จีนนี่ มันสวนพงอยู่ดงๆ ไม่ใส่เฮ้ย
วันนี้มาคือเฮ็ดอีหยัง
โอ้ย
เอ้ย
มึงบ่ได้กินหยังดอกกูเบิ่งกากแล้วเนี่ยนี่ ข่าวดอนเฮ็ดก่อพี่น้องเอ้ยได้ยินข่าวว่าเฮ็ดก่อออก
โทรหากูตั้งแต่9 โมงกูบ่รับหัวเพิ่น
ไป
จ้าน่ะดิ
อันสามีเธอน่ะบ่ แฟนนะพี่น้องเอิ้นแบบคำสุภาพเอิ้นแฟนซะ บ้านเฮายังว่าผัวเมียสามี สามียังเอิ้นยากนะผัว อันนี้เอิ้น แฟนเอาซะ
ได้ก็เลยคอมเมนต์ว่ากูบ่มีบัตรกูเคยใส่
FC คอมเมนต์ว่าโตน่ะใส่บัตรหยังคือได้แฟนเฒ่าแก่จีนคือหยัง ตัวใส่บัตรหยังเซย
MOU
MOU เด้อพี่น้อง มันใส่ MOU
โอ้จูดมันสิเอายังมามี
จูดไม่ใช่เลยครับบ่ได้จูดอีเหน่ามึง
แต่ว่ามันหอมเฮ็ดอยู่เด้อเฮ้ย ถ้ามังหอมเดี๋ยวใบตองมันหนาเขาบ่เคยจูดมันก็สิเกิดก่อนหมู่นะอาเนาะ ฮะ ถ้าเงินบ้องฮอนะเขาบอก อาจะไป เนาะ คุณให้มาใหม่ตอนนี้กัน
บักโดมาบ่ได้บักโดย่านน้ำบ่เคยไปหัวไปห้องก็คือ
มาตัวนั้นเด้
ได้นะค่ะเจ้า ถ้าโดมาบ่ได้ติ เฮ็ดโดเฮ็ด
โดเอ้ยมาหน่อยแม่โด มาเบิ่งเฮ็ดว่ามันก่อน
ไป
มันสั่นเลยลงทางได้หั่นน่ะบ่ได้ฮู้หยังได้หั่นน่ะบักเตะสอง โดมา เลยลงมา
แผลนปบมึงซ้ำ
มา
แต่ หามือ
โอ้ยอย่างเด้อมึงเมื่อเฮือนโลดสัก มาแม่เด้อ บักเต้มันสลาด มันเมื่อเฮือนมันเมื่อใดเฮ้ยมันเคยมาหวยตัวเองอยู่ แล้วมันก็ดมกลิ่นเมื่อ
อย่างมันเฮ็ดล่ะพี่น้อง โอ้
เฮ็ดไข่บ่
เฮ็ดไข่แม่ เฮ้ย สองอ่ะนั่งลงหันหน้ามาซะก่อนเห็ดคือสิเก็บตัวเองสิแคบผู้
สอง
เออ
เจ้าหนาก็ทำเลย
บ่สวย
เฮ็ดไข่บ่เฮ้ย
เออเฮ็ดไข่เฮ้ย
หอมเนาะ
เอาออกแน่ขี้ดินในหนามันน่ะโอ้ย มึงจะเอาเมื่อเบิดอะไรนี่เนาะ เพื่อเมื่อแตกเบิด
แตกแล้วเจอหน่อไม้ คิวเฮ็ดกอ บ่แม่น
ไข่สองดอกแม่
ยางโด
หาเฮ็ดจนเจอระเบิดพี่น้องเอ้ย มาได้ยังเงื้องเอ้ยมันแตกค่ะ จะตายนะหัน โพดโพ พระพันมาแต่ดึกแต่เช้าแท้ ระเบิดของแท้ก็ยังว่าสิอยากไปเบิ่งขี่ล้วนๆติพี่น้อง สามูนะสาดีดีหาเฮ็ดก่อ เปิดเอาเปิดเอาภาษาโตมาเจอแต่ขี่ เดี๋ยวเขาไปเลิกเลยเด้อมันใกล้เขาดำหน้าอย่างเขามาขี่มาตดอีก เจอกองหนึ่งสองกองมาอีก มาเด้อควันเอ้ย เจอขี่แล้วก็เจอเห็ด เห็ดกระดอกเดียว เห็ดหาดพี่น้องเรื่องเอิมเติม ปกติมีหมูมันแทนนี่พี่น้องเอ้ย หาก่อนวาสนามึง จนเซ
เฮ็ดเผา
<laughs> จนเซจนส่วนเลยเอ้ย
มันคือบ่
อุ้ย แม่งสาเด่นนะดอกหนึ่งนะป้าแม่นะ
ใช้อีหนังบ่
อันเด่นบ่แม่นนะกาบใหม่
เฮ็ดมันแสง
ให้พี่เบื่อแล้วมึงเอ้ย
เอาตัว
พี่น้อง ให้เบิ่งพ่อโบตัว ท่านผู้ชม ว่ามาหาเห็ดเนาะก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย หักก็ว่าสิได้สมูก็บ่ได้แหละ คำบ่มานเนาะ
งาม
เก็บเอาเถอะ
จูมงามสวยๆอยู่เนาะ
อืม
สบายดีพี่น้อง
ให้ใช้เฮ็ดเจ้าเอาเบิ่งแน่
สิกลับบ้านนะพี่น้องเอ้ย ได้หน่อไม้3-4ตูด
ให้ได้เฮ็ดเผิงนะเก็บมันน่ะจุ้งกระปุก
อุ้ยเฮ็ดยังไงนะเฮ็ดจำเพิ่นนะ
จ้ะ
ขาวๆค่ะ
นายเฮ็ดเผิงหน่อยเก็บให้มันแน่นี่
ได้นะ
นะเฮ็ดยังไงขาวๆ
อีซิงมึงงูน่ะมึงไหนต้นบักใหญ่ดังนั้นเออหามึงเสียมสับกุ้งเบิ่งดูผู้น่ะมันเลื่อยเขาก็ไผ่เลยพวก
ว้าย เออนี่ใช่ นี่ใช่
ฮะ งู
งู
งูสิงเสือนี่เก็บเอานี่
นี่ใช่อะไรงูนะ
ขนาดนะคะนี่ก็ไผ่ขนาดนะ
มึงอย่าว่านี่ใช่
นี่เอานี่นี่นี่
นี่ใช่ล่ะ
นั่นดอกแดงๆจุ้งกระปุกอยู่ กลายไปยังอีกเลย
งูเบย
งูเหรอแหละ
มันออกมาแต่ไสฮะ
งูสิง
มันมาแต่ไสฮะ
มันมาได้นี่นี่ดอกมาเลยนี่
กูบ่เห็น
ให้เผิงเลย
แค่ว่างู
ก็เลยเอาเสียมสิมาซับกูซะ
ถ้าว่างูนี่สักกะลองคงแข้งหนูได้ทางนี้
เบิ่งหาเฮ็ดตัวน่ะ เดี๋ยวพี่น้องไป
เฮ็ดนี่นะสงบเฮ็ดยังไงนะ
กินเลยเฮ้ย เอิ้นแล้วเนี่ย
ขากันได้สิบ่ไปพี่น้องเฮ้ย เมื่อยเด้ สบายดีพี่น้องสิเมื่อเลย
ผู้คลิปเดียวดิสี่รอบ
โอ้ย
พอแกงเงินเอาใหม่ตัว
พอเด้อสิไปซับอันนี้เฮือนอีกอีหยังอาบ่คือวนแต่เมืองเก่าที่สิลัดกูพี่
แม่ เอา อามันก็เป็นแบบนั้น อ่ะย่าง
ลัดขึ้นเฮือนปาตินี่กันนะนี่
ย่างก่อน ไปทางใด
พี่แหละลัดขึ้นเฮือนพี่ป้าเนี่ย เมื่อยได้มาพี่เบี้ยนขึ้นทั้งพี่ลอมทั้งหน้าเขาอยากกุดพี่ เขายิงซิงมันสั่นอยู่บ่ดามเสียม
เออสามนั่นแหละ
เออ กูก็บ่เห็นใครเลย
เกิดได้มึงอยากนะ
ยา
อุ้ยเขาเจ้านะฮะกระดำแล้วเขาเต้งโหลดสิสัตว์ม่านบ่เลย ป้าเธอมึงกระดีดโพดสิคุ้งละผากกู
เลยเฮ้ยดำก่อนหมูก็ได้กินก่อนหมูเฮ้ย
หลายคนก็ว่าดำโลดว่าซั่น บัดอันบัดเกี่ยวสิได้เกี่ยวแข่งฝนอยู่ดอก
จะสิไปแข่งคนอะไร
เสียใจค่ะฝนมันบ่ได้ตกเบิดเดือนเบิดปีมันก็ต้องมีมือมันว่างมันเว้น
จ้างมือเดียวสองมือก็แล้วนะเฮ้ย
ง่าย มันแดดแล้วก็เกี่ยวเนาะไผสิไปเกี่ยวใส่ฝนฝนตกกับไผสิไปเกี่ยว
เขาสิไปเกี่ยวสิพ่นเขาก็เบิ่งตัวว่าพ่นสิตกหรือบ่ตกนะเฮ้ย คนที่ว่าก็บ่มี
เพิ่นว่าดำน้ำลังนี่วิทย์ผ้าวิทย์พ้นว่าซั่นไผดำก่อนนี่ดำโลดว่าซั่นได้เกี่ยวใส่ฝน เสียใจค่ะไผไปสิไปเกี่ยวใส่ฝนเนาะ
คนอีช้าแหละ
ผู้เพิ่นสิฮอดพี่น้องเอ้ยอันนี้หวยโมงเขาลงมานี่พี่น้อง หวยป้าแดกนะอยู่ภาคเพื่อนเขาไปฝั่งทางพุ่นทางบ้านเขาหนองดำ
เลยบุกบนเลย
บ่อีซูซุบ่แม่น
บ่มก็เลยจะบุก
เออบุ่มเล่าแล่นกุยเซอร์แล่นเร็วโลโวสิบ่เคยยังก็ขวบเป็นซ้ำ
นี่จะใช้นั่นปลาโด
ปาราโดนี่ใช่เราขายเหรอปาราโด
หายแล้ว
อันนี้มันบ่ได้แม่น
เหมือนกัน
แล่นกุยเซอร์บ่
จนเฮือนเรานะ
อืม
เออ
บ่แล่นกุยเซอร์ก็แล่นโลเวอร์ยังสักอย่างนี่แหละ
เออ มาบวนขั้น3 หลัง
อ้าวมึงได้จังหวะ3 ล้านบ่ได้แม่น
หกติ
6 7 8พู้นนะ ไปพี่น้อง เมื่อ
โอ้ยเฮ้ยน้ำท่วมเฮ้ย
บ่เป่งนะก็ตายเบิดนี่
เออ เขาก็คิดว่าน้ำบ่ได้ดำมาแล้วหัวเอา
จังได๋ก็ตายเบิดแล้วนี่
เดี๋ยวก็น้ำท่วมคือเก่า
เออ เขาก็เป็นไงมันเรียบเนี่ย
ป้าโถก็เลยป่านเต็มไหเต็มขั้นคักแน่เลยแม่ อัดทางอัดทันตันข้างคักแน่
หน้า
พาพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อน แบกเสียงบ่ได้ยัง
เหนื่อยด้วย
โอ้ยเก็บก็ดิ
เหนื่อยแล้วนั่งก็สิหัวคิดเลยนี่นะ
เก็บเอาก็ทางหลังอะนะงามบ่งามอะ
ใช่เฮ้ย
หน้าไอตีนน่ะ
บอกกับคนตาบดีนี่แหละหล่นแล้ว โอ้ย เหนื่อยเว้ย ไปเฮ้ย
คันนั่งแล้วก็บ่อยากลุกโลดกูก็ดิขากูก็เป็นพิการขึ้นมาทันที คันลุกแล้วก็บ่อยากย่าง ไปย่าง
ไปเมื่อพี่น้องบัดนี้ คนเขาเราไปหาได้เฮ็ดเจ้าบัดได้เฮ็ดสมัครปีหน่อไม้ก็บ่มี
ไปยายเงิง
กลับบ้านพี่น้องเอ้ยกลับบ้านบัดนี้
ไปแล้วเออเฮ็ด เอามันออกหลายๆพุ่นแหละ
อืม
อีกอาทิตย์หน้าเฮ็ดปวกจิกได้นี่เนาะอา ไอ้ปวกเขาดอนะ
อืม
นี่มันคืออิหยังมันคือหลี่เขาเจ้าบ่นี่
ลีโต่งบอก เอาไปนอนใส่ในใจนี่นี่สวนยาง
แต่ว่า บ่แม่นไปนอนที่ข้างล่างไปบ่
เมื่อก่อนพี่น้องเด้
บ่ห่างเฮาย่างก่อน
อ